สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้นำพระ กุ วัดท่ากระดานน้อยนะครับมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาอีกองค์หนึ่งนะครับ พระท่ากระดานน้อยเป็นพระกุนะครับ มีอายุในการจัดสร้างหลายร้อยปี พระองค์นี้ที่ผมนำมาเป็นพระเนื้อชินตะกั่วสนิมแดงนะครับ พระท่ากระดานน้อย ส่วนมากที่พบเจอนะครับ จะเป็นเนื้อ ชินตะกั่วสนิมแดง แต่จะมีเนื้ออื่นบ้างนะครับซึ่งจะเป็นชินเงินชินกรอบนะครับที่พบเจอนะครับแต่จะเป็นส่วนน้อยนะครับส่วนมากจะเป็นเนื้อ ชินตะกั่วสนิมแดง พุทธลักษณะของพระท่ากระดานน้อยนะครับเพื่อนๆ จะเป็นพระ นั่งปางมารวิชัยนะครับ เส้นสายลายเส้นขององค์พระนะครับ ถ้ามองดูนะครับจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ พระมีขนาดองค์เล็กนะครับองค์เล็ก เส้นสายลายเส้น เลยไม่ค่อยชัดเจนนะครับเพื่อนๆ พระองค์นี้ เป็นพระพิมพ์ปางมารวิชัยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับ จะเป็นการนั่งนะครับคล้ายๆนั่งขัดสมาธินะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมองนะครับ เหมือน ขัดสมาธินะครับมือขวาจะห้อยลงมาจับที่หัวเข่านะครับหัวเข่า ขององค์พระนะครับด้านขวานะครับ มือซ้ายนะครับมือซ้ายข้างนี้นะครับจะไปวาง ตรงหน้าตักนะครับ ตรงหน้าตักนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นปางมารวิชัยนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ พระท่ากระดานน้อยที่พบเจอนะครับเพื่อนๆส่วนมากจะเป็นปางมารวิชัยนะครับเส้นสายลายเส้น จะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ แล้วจะมีคราบนะครับ คราบ สนิมนะครับคราบสนิมแดงเกิดขึ้นปกคลุมเห็นไหมครับเพื่อนๆที่ผม ชี้ให้ดูตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ นี่นะครับพระท่ากระดานน้อย นี่แหละครับดูชัดๆใกล้ๆนะครับเพื่อนๆ พระท่ากระดานน้อยจะมีพุทธลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นองค์ที่ ไม่ค่อยโตนะครับ พระท่ากระดานน้อยเป็นพระที่มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ องค์ไม่โตมากนะครับ ความสูงนะครับความสูงขององค์พระ จาก ตรงนี้นะครับเหนือเศียรขึ้นไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับจากเหนือเศียรขึ้นไปลงมาถึงด้านล่างนะครับ ลงมาบริเวณนี้นะครับจะสูงประมาณ2เซนนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ2เซนนะครับไม่เต็มนะครับไม่เต็ม2เซนนะครับและความกว้างนะครับจากมุมนี้นะครับ วัดที่กว้างสุดนะครับจากมุมนี้มาถึงตรงนี้นะครับ ประมาณ6มิลนะครับประมาณ6มิลนะครับเพื่อนๆซึ่งถือว่าเป็นพระที่มีขนาดเล็กนะครับ และมีความสวยสดงดงามมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับถ้าเจอพระท่ากระดานน้อยนะครับให้สังเกตสนิมนะครับ ส่วนมากจะมีเกิดสนิมแดงนะครับ หรือบางองค์นะครับที่เป็นเนื้อชินนะครับ ชินเงินชิน กรอบนะครับบางคนเรียกว่าชินกรอบนะครับ จะมีคราบนะครับคราบของ เกิดไขนะครับจะมีไขขึ้นแซมนะครับ บางอย่างองค์นี้นะครับที่ผมนำมาให้เพื่อนๆท่านดูนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆจะมีคราบสนิมแดงนะครับเกิดนะครับ อันนี้สนิมแดงนะครับแล้วจะมีคราบไขเห็นไหมครับตามซอก ลึกๆให้เพื่อนๆดูนะครับจะมี คราบไขขาวๆจับนะครับ พระกุนะครับจะบ่งบอกนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับแล้วจะมีสี คล้ายๆสีลูกว่านะครับ สีดำๆนะครับขึ้น แซมตาม ผิวองค์พระจุดต่างๆนะครับตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะครับเพื่อนๆ จะมีคราบ สีลูกว่านะครับเกิดตรงนี้นะครับแล้วจะมีเห็นไหมครับ เกิดเป็นสีแดงๆนะครับที่เรียกว่าสนิมแดงนะครับกลายเป็นสีแดงและจะมีคราบไขขาวๆขึ้นตามซอกปกคลุมตามจุดต่างๆนะครับ เห็นไหมครับจะเกิดความเป็นธรรมชาติให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ พระนะครับพระ กุนะครับ พระท่ากระดานน้อยนะครับ ซึ่งจะมีพุทธลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ขององค์พระท่ากระดานน้อยนะครับเพื่อนๆว่า จะสวยสดงดงามอย่างไร นี่นะครับเพื่อนๆด้านหลังขององค์พระท่ากระดานน้อยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติ นี่นะครับความเป็นธรรมชาติขององค์พระเห็นไหมครับ จะมีสนิมนะครับสนิมแดงปกคลุมนะครับ ขึ้นแล้วก็จะมีสีลูกว่านะครับ ขึ้นตรงนี้นะครับ ระหว่างนี้สีออกดำๆนะครับดำๆเข้มๆนะครับแล้วจะมีคราบไข ตามจุดตามซอก ขององค์พระนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับการเกิดของเขานะครับ เห็นไหมครับ ผิวขององค์พระจะมี คราบไขนะครับคราบไขขาวๆปกคลุมตามจุด ต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตความเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้สวยสดงดงามนะครับและก็สมบูรณ์นะครับถือว่าสมบูรณ์ระดับหนึ่งของพระท่ากระดานที่เจอมานะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหมครับด้านข้างขององค์พระ พระเล็กนะครับ มีขนาดที่เล็กนะครับนี่เห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ เห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติขององค์พระ นี่นะครับ พระมีขนาดเล็กนะครับ ความเป็นธรรมชาติเกิดนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับสี เป็นสีที่ต่างกันนะครับ สีจะไม่เสมอกันนะครับธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับเห็นไหมครับ การเกิดการ ยุบนะครับ มีคราบไขขึ้นจับตามซอกขององค์พระ แล้วก็จะมีสีสันที่ต่างกันนะครับมีสี ออกดำๆม่วงๆนะครับหรือจะแซมด้วยสีแดงๆนะครับ แล้วก็มีคราบไขขาวๆปกคลุมตามซอก ส่วนที่ลึกๆนะครับหรือพื้นผิวทั่วไปนะครับ มี บางบ้างหนาบ้างนะครับแล้วแต่กาลเวลาจะสร้างสรรค์นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ พระท่ากระดานน้อย องค์นี้เป็นธรรมชาตินะครับถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ มีการสร้างเลียนแบบนะครับหรือว่าสร้างล้อพิมพ์นะครับ ที่เจอนะครับ ส่วนมากจะเป็นพระ สร้างล้อพิมพ์มานะครับ แต่เราก็สังเกตได้นะครับความเป็นธรรมชาติความ เก่า หรือการเกิดการงอกของสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อชิน เงิน นะครับบางคนเรียกว่าชินเงินชินตะกั่วชินกรอบนะครับ ชินตะกั่วสนิมแดงอย่างเงี้ยนะครับจะสังเกตได้ง่ายมากนะครับถ้าเป็นพระกุนะครับสีต้องเป็นธรรมชาติแต่ถ้าเป็นชินเงิน หรือว่าชินกรอบ ตรงนี้ต้องใช้ประสบการณ์นะครับประสบการณ์ในการแยกแยะนะครับ สมัยนี้มีการทำนะครับทำเป็นเนื้อชินส่วนมากจะปลอมเป็นชินเงินนะครับ หรือล้อพิมพ์เป็นชินเงินขึ้นมานะครับ และก็มีการสร้างคาบไขนะครับสร้างคาบไข ให้เลียนแบบแบบธรรมชาตินะครับแต่ก็ไม่เหมือนนะครับถ้าเพื่อนๆเคยเจอพระกุที่ เป็นพระกุจริงๆนะครับเพื่อนๆก็จะแยกคาบไข ออกนะครับว่าไข ทำขึ้นมาหรือว่าไขเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ก็ ฝากให้เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ แล้ว พิจารณาให้ดีนะครับถ้าจะเล่นหาพระท่ากระดานน้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีทุกแบบนะครับไม่ว่า จะเป็นพระพิมพ์ไหนนะครับให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีจะมีการสร้างล้อพิมพ์ขึ้นมานะครับ เพราะว่าพระ เก่านะครับหรือว่าพระกุจริงๆนะครับ ที่เป็นของจริงๆนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับ แล้ว เพื่อนๆนะครับหรือบางคนนะครับ ที่ไปเจอ พระกุนะครับก็ไม่สามารถจะแยกแยะได้นะครับว่าองค์นี้ เป็นพระกุจริงหรือเป็นพระกุที่ทำล้อพิมพ์ขึ้นมานะครับเพราะมีกระบวนการสร้างที่ ทันสมัยขึ้นนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ยัง ทำไม่ได้อยู่อย่างเดียวกันนะครับก็คือความเป็นธรรมชาติ ความเป็นธรรมชาติผมเคยอธิบายไปหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าเราจะสังเกตอย่างไรนะครับ ซึ่งพระทุกองค์นะครับหรือว่าพระทุกกุ ที่มีอายุนะครับหลายหลายร้อยปีหรือเป็นร้อยร้อยปีนะครับ จะต้องมีความเป็นธรรมชาติอยู่ในองค์พระอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเนื้อไหนนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับแล้วลอง ศึกษาคลิปนะครับที่ผมบอกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญนะครับเป็นพระเนื้อดินเนื้อชินนะครับหลักๆนะครับ ก็ผมก็บอกจุด ที่ จะสังเกตนะครับหรือนำไปแยกแยะพระ ทันยุคพระไม่ทันยุคพระ แท้พระล้อพิมพ์นะครับที่สร้างขึ้นมาก็สามารถที่จะ นำไป เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ เพื่อประโยชน์นะครับในการดูพระได้ นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆพระท่ากระดานน้อยนะครับให้เพื่อนๆ ไปเจอที่ไหนนะครับก็ลองพิจารณาให้ดีนะครับ ว่าเป็นพระที่ทันยุค หรือเป็นพระกุหรือเปล่านะครับหรือเป็นพระที่สร้างล้อพิมพ์ขึ้นมาก็ ดูสามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปเปรียบเทียบเบื้องต้นได้นะครับเพื่อนๆและเพื่อนๆจะได้พระดีพระแท้มาครอบครอง สุดท้ายนี้ผมต้องขอสวัสดีครับ